สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง Mrcar วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเพราะภาพล่าสุดจากพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยหมอกหนา ควันจางๆ และบรรยากาศที่หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ภาพเหล่านี้กลับไม่ได้มาจากการสู้รบอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อน ความซับซ้อนและความสวยงามของพื้นที่ชายแดน ที่มักจะมีเรื่องราวมากกว่าที่เรามองเห็น ภาพที่ถูกเผยแพร่โดยสื่อระดับโลกอย่าง The Guardian ได้สร้างความสนใจอย่างมากภาพนั้นแสดงให้เห็นแนวต้นไม้ที่หนาแน่น มีหมอกลอยอยู่เหนือพื้นดินเสียงลมพัดอ่อนๆแทรกผ่านใบไม้ราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความสงบเส้นพรมแดนที่ดูเหมือนธรรมดากลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจของคนทั้งสองประเทศ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั้นมีประวัติศาสตร์ยาวนานและซับซ้อนมาก ทั้งในด้านวัฒนธรรมภูมิศาสตร์และความสัมพันธ์ของผู้คนสองประเทศนี้มีรากทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกันลึกซึ้ง มีทั้งช่วงเวลาที่ร่วมมือกันและช่วงเวลาที่ต้องผ่านความไม่เข้าใจกัน แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือสายใยของมนุษย์ที่เชื่อมกันผ่านภูเขาป่าไม้และหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่อยู่สองฝั่งของเส้นเขตแดน เมื่อภาพเหล่านั้นปรากฏขึ้นบนสื่อโลก หลายคนในไทยรู้สึกประหลาดใจบางคนคิดว่าอาจมีเหตุการณ์ตึงเครียดเกิดขึ้น แต่ในความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือการซ้อมรบและการตรวจความพร้อมของพื้นที่ตามปกติซึ่งเป็นกิจกรรมประจำปีของทั้งสองประเทศในการดูแลความมั่นคงของชายแดนให้ปลอดภัย และป้องกันการลักลอบเข้าออกที่ผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ทหารไทยในพื้นที่ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น แต่ยอมรับว่ามีการตรวจสอบเข้มงวดมากขึ้น เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดระหว่างหน่วยงานทั้งสองฝั่ง การทำงานต้องอาศัยความร่วมมือและการสื่อสารที่ดีเพราะเพียงแค่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเล็กน้อย ก็สามารถทำให้สถานการณ์ดูเหมือนจะตึงเครียดได้ทันที ในอีกมุมหนึ่งของภาพที่เราเห็นมีความงดงามบางอย่าง ซ่อนอยู่ความเงียบสงบของพื้นที่ป่าเขียว หมอกที่ลอยคลอเคลียยอดไม้และเสียงนกที่ร้องอยู่ในพื้นหลัง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า ชายแดนไม่ได้มีเพียงเรื่องของความขัดแย้งเท่านั้นแต่ยังเป็นพื้นที่ที่ธรรมชาติยังคงงดงาม และผู้คนยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทีมข่าวของเรายังได้พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่อยู่ติดกับชายแดน พวกเขาเล่าว่าแม้จะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับความตึงเครียด แต่ในความเป็นจริงชีวิตของคนในพื้นที่ยังดำเนินไปตามปกติ เด็กๆยังไปโรงเรียนพ่อค้าแม่ขายยังเปิดร้านและหลายครอบครัวยังข้ามฝั่งไปเยี่ยมญาติฝั่งกัมพูชาเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ของผู้คนในพื้นที่นี้แน่นแฟ้นมาก เพราะมีสายเลือดและวัฒนธรรมที่เชื่อมกันมาอย่างยาวนาน มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า บางทีคนในเมืองเห็นภาพหมอกหรือควัน ก็นึกว่ามีการสู้รบแต่สำหรับเราที่อยู่ตรงนี้เรารู้ว่ามันคือหมอกธรรมดาที่มาทุกเช้า มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา คำพูดเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่ต่างกันระหว่างคนที่เห็นจากไกล กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไทยและกัมพูชาได้พยายามพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง พรมแดนที่เคยเป็นพื้นที่ของความระแวง กลับกลายเป็นจุดเชื่อมโยงใหม่ของมิตรภาพและโอกาส นักท่องเที่ยวจากทั้งสองประเทศเริ่มเดินทางข้ามไปมามากขึ้น ถนนและด่านพรมแดนได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น และมีการจัดงานวัฒนธรรมร่วมกันหลายครั้งเพื่อสร้างความเข้าใจ อย่างไรก็ตามการดูแลพรมแดนยังคงเป็นภารกิจสำคัญ เพราะนอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว ยังมีปัญหาการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมาย การตัดไม้และการล่าสัตว์ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศต้องร่วมมือกันจัดการอย่างต่อเนื่อง นี่คืออีกด้านหนึ่งของชายแดนที่หลายคนไม่เคยเห็น สื่อไทยบางแห่งยังได้รายงานเพิ่มเติมว่า ขณะนี้รัฐบาลไทยได้สั่งให้เพิ่มมาตรการความปลอดภัยในพื้นที่ แต่ยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใด นายกรัฐมนตรีรักษาการของไทยได้ให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจร่วมกัน และการป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน คำพูดนี้สะท้อนถึงท่าทีที่ระมัดระวังแต่มั่นคงของไทย ที่ต้องการรักษาความสงบและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะในยุคที่ข่าวสามารถแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ภาพเดียวหรือคำพูดสั้นๆ ก็สามารถสร้างความเข้าใจผิดได้อย่างมาก ถ้ามองในเชิงประวัติศาสตร์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงเพราะภูมิประเทศที่สวยงาม แต่ยังเป็นแหล่งรวมของวัฒนธรรมโบราณ ปราสาทหินและร่องรอยอารยธรรมของที่สืบต่อกันมานับพันปี ที่นี่คือดินแดนแห่งเรื่องเล่าและตำนาน ที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อศิลปะและจิตวิญญาณ ในเช้าวันที่ทีมข่าวของเราได้เข้าไปยังพื้นที่นั้น ท้องฟ้าสีเทาอ่อนปกคลุมไปทั่วภูเขา มีสายลมเย็นพัดมาพร้อมเสียงของธรรมชาติที่สดใส กล้องจับภาพละอองหมอกที่ลอยเบาๆเหนือยอดไม้มันคือภาพที่ทั้งสวยและน่าคิดในเวลาเดียวกัน เพราะในขณะที่โลกภายนอกกำลังพูดถึงความตึงเครียด แต่ในพื้นที่จริงกลับมีเพียงเสียงของความสงบ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงยังได้ให้ความเห็นว่า การที่สื่อระดับโลกหยิบยกภาพชายแดนไทยขึ้นมานำเสนอ นั่นแสดงให้เห็นว่าโลกยังคงจับตาดูประเทศไทยอย่างใกล้ชิด ไทยถือเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค และมีบทบาทสำคัญในด้านเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงหากชายแดนของไทยปลอดภัยนั่นย่อมหมายถึงเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ในอีกด้านหนึ่งภาพนี้ยังทำให้คนไทยจำนวนมากเริ่มหันมาสนใจ ชายแดนของประเทศตัวเอง อีกครั้งหลายคนบอกว่าไม่เคยรู้เลยว่าพื้นที่เหล่านี้สวยขนาดนี้ และเต็มไปด้วยชีวิตความเป็นอยู่ที่น่าสนใจ มีหมู่บ้านเก่ามีวัดโบราณและทิวทัศน์ที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้ในอนาคต รัฐบาลไทยเองก็มีแนวคิดที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเน้นแนวทางท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ที่ให้คนในพื้นที่มีส่วนร่วมและรักษาธรรมชาติไว้ควบคู่กันไป นั่นหมายความว่าภาพหมอกที่เราเห็นในวันนี้อาจจะกลายเป็นภาพแห่งความหวังในอนาคต ที่บ่งบอกถึงโอกาสใหม่ของไทย เมื่อมองจากมุมสูงชายแดนไม่ได้เป็นแค่เส้นแบ่งระหว่างสองประเทศ แต่เป็นสะพานเชื่อมของวัฒนธรรมความสัมพันธ์และโอกาสใหม่ๆโลกในวันนี้ต้องการความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้ง และภาพชายแดนที่สงบเงียบของไทยอาจเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งที่เราควรเห็นในภาพนี้ ไม่ใช่ควันแห่งความกลัวแต่คือหมอกแห่งความหวังที่ลอยอยู่เหนือดินแดนที่เต็มไปด้วยชีวิต ความอดทนและความเข้าใจของผู้คนสองฝั่ง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ภาพนี้น่าจดจำ ไม่ใช่เพราะมันน่ากลัวแต่เพราะมันทำให้เราคิดถึงความจริงของชีวิตชายแดน ที่ยังคงเต้นไปพร้อมกับเสียงลม เสียงนกและความหวังในวันใหม่ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากให้ทุกคนมองภาพนี้ในมุมของสันติภาพ ไม่ใช่ในมุมของความขัดแย้งเพราะในทุกพื้นที่ของโลกถ้าเรามองให้ลึกพอเราจะพบว่าสิ่งที่ผู้คนต้องการที่สุด ไม่ใช่ชัยชนะแต่คือความสงบสุข นี่คือเรื่องราวจากชายแดนไทยกัมพูชาที่หลายคนไม่เคยเห็นในมุมนี้มาก่อน ภาพที่ดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ภาพที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศหันกลับมามองพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กแห่งนี้ด้วยหัวใจที่เข้าใจมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจจากมุมต่างๆของประเทศไทยที่ช่อง MrCar ขีดขีดขีด